เรามาต่อกันนะครับเด็กๆจากคลิปเมื่อสักครู่จากขนมเพซที่รีวิวให้ดูนะครับ แล้วลุงก็เห็นว่าในอินเทอร์เน็ตเขาจะหลังๆจะมีการแชร์ กระดาษที่ตัดจากรูปตุ๊กตานะฮะ เอาตุ๊กตามาตัดเป็นกระดาษแล้วก็เอามาทำเป็นหุ่นตุ๊กตาสวยๆอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคจะสังเกตว่า อันนี้เป็นแอนนาเนาะ ไซส์นี่น่าจะใกล้เคียงกันเลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราตัดกระโปรงออกมาแล้วนะครับก็คือลุงตัดออกมาจะลองใส่กระโปรงให้กับ เจ้าหญิงเอลซ่าดูว่าเป็นยังไง ไซส์เท่ากันเลยเราก็ลองมาเทียบกันดูนะครับ เป๊ะไหม โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับว่า ตัดออกมาปริ้นออกมาแล้วจะใส่พอดีเลยนะครับผม นี่ แล้วก็ถ้าจะใส่แขนก็จะตัดออกมาได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องใช้ กาวติดเนาะอาจจะเป็นสกอตเทปก็ได้นะครับ อ่านให้ดูนะ โอเคหรือจะเป็นแอนนาลองดู หรือจะเป็นโอลาฟก่อนโอลาฟใส่ได้ป่ะ โอลาฟ โอลาฟใส่ได้ไหม <laughs> ดูตลกจังเลยตลกมาก หรือถ้าเป็นแอนนาล่ะ แอนนาก็อาจจะดูไม่เข้าเท่าไหร่นะ สรุปว่า เป็นชุดของ เอลซ่าเหมาะสมแล้วนะครับ โอเคนะครับพบกันใหม่สวัสดีครับ